ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะสำหรับวันนี้ จะได้พูดเรื่องมงคล ต่อจากที่ได้พูดมาแล้วตามลำดับ ถึงมงคลข้อว่าปุพเพกตปุญญาตา แปลว่าความเป็นผู้มีบุญอันได้กระทำไว้แล้วในกาลก่อน บุญนั้นท่านทั้งหลายก็เข้าใจกัน ว่าได้แก่ความดี ที่เกิดจากการกระทำบ้าง เกิดจากการพูดบ้าง และเกิดจากความคิดบ้าง ในชาติที่แล้วแล้วมาก็ตาม หรือแม้แต่ในปัจจุบันนี้แต่ว่าล่วงมาแล้ว หลายหลายวันก็ตาม ได้สั่งสม ความดีด้วยการทำด้วยการพูดและด้วยความคิด ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญ กระทำไว้แล้วในกาลก่อน ความเป็นผู้มีบุญได้อันกระทำไว้แล้วในกาลก่อนนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่ง เพราะว่าบุญที่สั่งสมมานั้น ช่วยทำให้กายละเอียดขึ้น ช่วยทำให้วาจาละเอียดขึ้น ช่วยทำให้ความคิดคือจิตใจ ละเอียดขึ้น หรือทำให้กายอ่อนต่อการทำความดี ทำให้วาจาอ่อนต่อการที่จะพูดคำดี ทำให้ความคิดอ่อนในการที่จะมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น ความดีที่สั่งสมมานั่นแหละเป็นเครื่องตกแต่ง ตกแต่งร่างกาย หรือตกแต่งกายใจของแต่ละคน แต่ละคน ให้ละเอียดอ่อน นิ่มนวลควรแก่ความดีความงาม ตรงกันข้ามคนที่ไม่ได้สั่งสมความดีความงามไว้เลยนั้น แม้จะทำก็ตาม จะพูดก็ตาม จะคิดก็ตาม ก็เห็นได้ชัดเจนว่า ยังไม่ได้เคยสั่งสมมา บางคนก็ว่าไม่ได้ รับการสั่งสอนอบรมมา ที่ว่าไม่ได้สั่งสมไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนมานั้น ก็เพราะมีการกระทำหยาบ มีการพูดหยาบ และมีความคิดหยาบนั่นเอง เมื่อมีการกระทำการพูดการความคิดเป็นอย่างนั้น ก็เรียกได้ว่า ไม่ได้สั่งสมความดีไว้ เมื่อเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ว่าการสั่งสมความดีไว้แต่ในกาลก่อนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่า สามารถที่เอามาที่จะเอามาเป็นเชื้อ เครื่องต่อ ให้ความดีที่จะเกิดขึ้นใหม่เกิดขึ้นได้ง่าย คนที่ไม่ได้ทำความดีไว้ เวลาเห็นความดีก็ไม่รู้จักว่าความดี เวลาเขาทำความดีกันก็ไม่สามารถที่จะทำใจให้นิยมยินดีไปได้ ได้ยินเสียงเขาพูดไพเราะเพราะพริ้งก็ไม่สามารถที่จะอภิรมยินดีได้ว่าเป็นวาจาสุจริต เป็นวาจาไพเราะอ่อนหวาน แม้ความคิดก็เหมือนกันที่แสดงออกมา ก็ไม่สามารถที่จะให้เป็นไปในทางที่ดีได้ คนที่ทำบุญไว้ก็คือคนที่สร้างความดีสะสมไว้อย่างนี้แหละ สะสมไว้ที่จริงก็อยู่ที่ใจ แต่แล้วก็มาแต่งกายแต่งวาจาให้เป็นไปในทางที่ดีที่งาม การฝึกฝนอบรมต่างๆที่ทำแต่แต่ละวันแต่ละวัน แม้ในขณะปัจจุบันก็เพื่อต้องการที่จะให้ในอนาคตนั้นเป็นผู้มีบุญอันได้กระทำไว้แล้ว ให้ได้มีความดีติดอยู่ที่การกระทำการพูดและความคิด โบราณท่านจึงสอนนักหนาว่า เมื่อมีโอกาสแล้วก็ให้รีบเร่งทำความดี สั่งสมความดีไว้ที่กายที่วาจาและที่ใจ เพื่อจะได้มีพลานิสงส์คือมีความดีติดตนไปในภายภาคหน้า <coughs> ข้อนี้บางคนก็ไม่ค่อยจะเชื่อ แต่ถ้าใคร่ครวญด้วยดีมีเหตุมีผลแล้วก็จะยอมน้อมเชื่อได้ง่าย แม้แต่การอ่านหนังสือ การเขียนหนังสือ หรือความรู้อื่นๆก็ตาม บางคนนั่นสามารถจะเขียนได้คล่อง บางคนเขียนไม่คล่อง บางคนสามารถที่จะอ่านได้คล่อง บางคนไม่สามารถที่จะอ่านได้คล่อง แม้วิชาการอื่นๆ บางคนก็ทำได้รวดเร็ว บางคนก็ทำไม่ได้รวดเร็ว แล้วเราก็พูดกันว่า <coughs> มีสมองดี ที่ว่ามีสมองดีก็คือมีความดีที่ได้สั่งสมมาแล้วแต่อดีตนั่นเอง สมองจึงได้ดี ถ้าไม่ได้สั่งสมมาแต่อดีตแล้วสมองก็จะดีไปตามอย่างนั้นไม่ได้ แต่โดยมาก <coughs> เราไม่พูดถึงเรื่องเรื่องอดีตกัน พูดแต่เรื่องสมองว่าสมองดีและเป็นใช้ได้ แต่ที่จริงสมองจะดีอย่างนั้น ก็เพราะอะไร ท่านทั้งหลายก็ทราบกันดี ความชำนิชำนาญที่เกิดขึ้น ไม่ว่าวิชาการแขนงไหน ก็เกิดขึ้นจากการอบรมสั่งสมไว้เป็นระยะยาวนาน ผู้ชำนาญการในทางการแพทย์ โรคใดโรคหนึ่งก็ตาม มีความชำนิชำนาญพอดูก็เข้าใจดูออก ก็เพราะเหตุที่ได้มีการสั่งสมมาเป็นเวลาระยะยาวนานเหมือนกัน แม้แต่การอื่นๆทั่วๆไป ก็ต้องอาศัยการที่ได้ฝึกฝนอบรมมา เช่นการเย็บปักถักร้อย บางคนก็เย็บปักถักร้อยได้ดีได้สวยงาม ทำแล้วถูกอกถูกใจและดูนิ่มนวล และดูอ่อนช้อย และดูสวยงาม แต่บางคน ทำไม่ค่อยจะได้ แม้แต่งาน ช่างต่างๆ เป็นช่างไม้ก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า เป็นช่างไม้แล้วก็จะเหมือนกันทุกคน เพราะงั้นบางคนค่าแรงจึงสูง บางคนค่าแรงต่ำ ที่ค่าแรงสูงเพราะอะไร เพราะเขามีการสั่งสมมาเป็นเวลาระยะยาวนาน เขาเป็นช่างไม้มานานแล้วก็ทำด้วยความเอาใจใส่มา ไม่ใช่คิดแต่จะได้เงินประจำวันเท่านั้น เขาคิดถึงในการข้างหน้าว่าจะต้องสั่งสม ให้เกิดเป็นความชำนิชำนาญขึ้นมาให้ได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว เขาก็ย่อมจะได้ทำทำได้ดี เป็นช่างไม้ที่ดี ค่างวดราคาค่าแรงก็สูง ช่างปูนก็เหมือนกัน จะเป็นช่างอะไรก็เช่นเดียวกันทั้งนั้น ตลอดจนกระทั่งเครื่องกับเครื่องแกง คนที่เป็นแม่ครัว <coughs> พ่อครัวได้อย่างดี ก็เพราะเหตุที่ได้ผลขวายเอาใจใส่ เวลาที่จะปรุงอาหารก็เอาใจใส่ดูแล แล้วก็ทดสอบอยู่เสมอเสมอ อาศัยการสั่งสมอย่างนั้นเป็นเวลาระยะยาวนาน เป็นเหตุให้คล่อง ตัวไม่ฝืด สามารถที่จะให้รสชาติ ดีถูกต้องตามที่ปรารถนาของคนที่ชอบ รสชาตินั้นๆ นี่ก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าเหตุผลเป็นอย่างไร การสั่งสมไม่ต้องข้ามภพข้ามชาติก็เป็นอยู่อย่างนี้ ยิ่งข้ามภพข้ามชาติก็ยิ่งเป็นของละเอียดอ่อนลงไป เพราะเป็นระยะการเวลายาวนาน ท่านทั้งหลาย ก็คงจะเคยได้ยิน ที่พูดกันว่า คนนี้ฉลาดมาแต่เกิด ที่ว่าฉลาดมาแต่เกิดนั้นก็คือได้สั่งสมมาแต่เดิมนั่นเอง ศัพท์ทางพระท่านใช้คำว่าสชาติกะปัญญา สชาติกะปัญญาหมายความว่าปัญญาที่มาพร้อมกับการเกิด มาพร้อมกับการเกิดก็คือการได้สั่งสมมาแล้วเป็นเวลาระยะยาวนาน เด็กบางคนจึงเฉลียวฉลาดว่องไวไหวพริบดี เพราะมีสชาติกะปัญญา สชาติกะปัญญาก็คือบุญกุศลอย่างหนึ่ง ที่ข้ามภพข้ามชาติข้ามชาติ แต่คนไม่ค่อยจะเชื่อกันว่ามีบุญกุศลที่ข้ามภพข้ามชาติ มักจะเชื่อกันเฉพาะแต่ในปัจจุบันเท่านั้น ว่าถ้าในปัจจุบันดีแล้วก็ดี แต่ถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็จะเห็นได้ชัดเจน เอาเด็กมาเทียบแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจน เด็กบางคนนั้นความฉลาดน้อย เด็กบางคนนั้นมีความฉลาดมาก อายุเท่ากันแต่ความฉลาดไม่พอไม่เท่ากัน ถ้าพูดตามแบบใหม่ก็ว่าสมองของเด็กไม่เหมือนกัน แต่ว่าสมองที่ไม่เหมือนกันนั้นเพราะอะไร ก็เพราะเหตุที่การสั่งสมในอดีตนั่นเอง ที่ข้ามภพข้ามชาติมา การที่ข้ามภพข้ามชาติได้สั่งสมมาดีนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญ ในฝ่ายดีก็เป็นเรื่องที่ดี แม้แต่ในฝ่ายเสียก็เหมือนกันแหละ เป็นฝ่ายที่ไม่ดี แต่ว่าสั่งสมมาแล้วก็ย่อมจะให้ผลเหมือนกัน แต่ว่าในที่นี้มุ่งหมายเอาฝ่ายดีว่าปุเพกตปุญญาตาคือมีบุญนั้นได้สั่งสม นั้นได้กระทำไว้แล้วในกาลก่อน ปุเพแปลว่าในกาลก่อน กตะแปลว่าได้สั่งสมไว้แล้ว <coughs> ปุญญะแปลว่าบุญ ความดีที่เป็นบุญเป็นกุศลนั้นไม่ได้ไปไหนเสีย ทำแล้วก็อยู่กับตัวทั้งนั้นไม่ได้หลบหายไปไหน แต่ว่าบางทีก็ไม่เห็นเหมือนกับความจำของคน เมื่อจำอะไรไว้แล้วก็จำได้ แต่ว่าตามตัวปกติธรรมดานั้นก็มองไม่เห็นว่าอยู่ที่ไหนเรื่องนั้น แต่ พอ นึกขึ้นมาก็นึกได้โผล่มาทันที ความจำที่เคยสั่งสมเก็บไว้ในสมองนั้นก็โผล่มาทันที นั่นก็เป็นตัวอย่างแล้วเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างไร เพราะเหตุนี้แหละโบราณท่านจึงแนะนำสั่งสอนเหลือเกินว่า ทำในปัจจุบันนี้อย่านึกว่าจะเอาแต่ในปัจจุบัน ต้องนึกถึงในการข้างหน้าด้วย บางคนเขาว่าพูดการข้างหน้ามากเกินไป จนกระทั่งทำให้คนล้าหลัง จนกระทั่งทำให้คนไม่ทัน แก่เหตุแก่การ มุ่งแต่จะเอาในชาติหน้าไม่มุ่งจะเอาในชาตินี้ ไม่รู้จักร่ำรวย เพราะมัวแต่จะคิดเอาในชาติหน้า ขอให้ได้รวยในชาติหน้าชาตินี้ไม่ต้องพูดถึงกัน ก็มักจะโทษตำหนิติเตียนว่านี่ก็เพราะเหตุที่ศาสนา สอนมาผิดๆนั่นเอง แท้ที่จริง ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ใคร่ครวญกันให้ดีแล้วก็จะเข้าใจ คนที่ไม่ค่อยจะคิดไปถึงการข้างหน้าระยะยาวมักจะทำอะไรผีผลามไม่ค่อยมีเหตุมีผลคิดว่าแล้วก็แล้วกันเสร็จก็เสร็จกันไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรทั้งสิ้น มีมากมายเป็นตัวอย่าง เพราะเหตุนั้น อย่าทำอะไรเพียงแต่ว่าให้เสร็จไปผ่านไป ต้องนึกถึงในการข้างหน้าด้วยว่าในการข้างหน้านั้นจะได้รับผลอย่างไร จะต้องสั่งสมความดีไว้ที่กายที่วาจาที่ใจ แม้แต่รูปร่างกายของคนนี่ก็เหมือนเหมือนกัน บางคนรูปร่างกายมีรูปสมบัติดี ทำไมจึงมีรูปสมบัติดีก็เพราะเหตุที่ได้ทำบุญไว้ แต่อดีตในอดีตในชาติภพที่ล่วงมาแล้วนั้น ได้ทำบุญทำกุศลที่จะตกแต่งร่างกายให้มีรูปสมบัติดี บางคนไม่ได้สั่งสมไว้รูปสมบัติจึงไม่ดี รูปสมบัติที่ดีที่งามก็มาจากบุญจากกุศลเช่นเดียวกัน การสั่งสมบุญกุศล ไว้ แต่อดีตนั้น จึงเป็นเครื่องหลั่งไหลมาแห่งความดีทั้งหลายในปัจจุบัน ปัจจุบันนั้นเป็นที่รองรับความดีความงามทั้งหลายที่ ได้สั่งสมมาแล้วแต่อดีตและมาสืบต่อเชื้อกันในปัจจุบันนี้ด้วย ก็จะทำให้เป็นผู้ที่พร้อมไปด้วยความดีคือบุญกุศล นี่ก็เป็นมงคลข้อหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอุดมมงคล ที่ได้พูดมานี้ก็เห็นว่าพอจะเข้าใจความถึงเรื่องปุพเพกตปุญญาตา จึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน